เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ ฉันเป็นคนคนเดียวนะหรือมีใครบ้างไหมเข้าใจ
สูดให้
คำ
โอ้
เต็มปอด
บางคำ
ยพี่ต้องสุด โอ้ยมูกไหลเลยอ่ะ
สูดให้เต็มปอด อากาศที่นี่สดชื่นโอโซนเยอะ
สดชื่นสดชื่นสดชื่น ขอนแก่น
เป็นไงแป้น
ดี
งานเสวนาเมื่อสัปดาห์ก่อน
เออแหมชอบนะเนี่ยมันเหมือนกับเราได้มาพบมวลหมู่พี่น้องแล้วก็พบญาติของเราไงพวกปราชญ์ที่เราเคยถ่ายกันมาเนาะ
นานๆได้เจอปราชญ์หลายๆคนนี่นะโอ้รู้สึกมันอบอุ่นเนาะ
ใช่ค่ะ อบอุ่นมาก
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคนขอนแก่น
อืม
ปะซ่าส้นเศร้าขอนแก่นนี่
น่าฮัก
ฮักอีหลีอีหล
น่าฮักอีหล
ี ยิ้มีแย้มไปหมดเลยเนาะ
อืมถูกเลย
แล้วก็ทุกคนก็แบบมีอัธยาศัยไมตรีอุ้ยทักทายกันนะครับ
ใช่ค่ะ
แหมมีความสุขจริงๆ <laughs> ไหนๆที่มาที่นี่แล้วนี่นะที่นี่ขอนแก่นใช่ไหม
อ่ะ ขอนแก่น
ก็ไม่อยากจะกลับบ้านมือเปล่า
เอาเหรอ
อยากจะมีของแถมอะไรดีๆก็พาแป้นมาที่นี่ไงแป้นเห็นไหมล่ะ <laughs> เห็นไหมเล่า
ไปไหนล่ะ ที่ไหน ฮะ โอ้เห็นน้ำใส ไหลเย็นเห็นตัวปลา ที่นี่จังที่นี่ที่ไหนนี่ที่ไหน
วาย วงขอร้องบ้างสิ
<laughs> ที่นี่ที่ไหน
<laughs> ที่นี่ก็คือที่ที่มีชื่อเสียงของขอนแก่นครับ
อู้
ที่นี่เรียกว่าบึงโจดครับ
บึงโจดฮะบึงโจด
สวยไหม
พี่ไข่หู้บ่แต่ก่อนบึงโจดมันบ่ได้เป็นจังซี่
เคยเห็นอยู่นานแล้ว
บึงโจดเมื่อก่อนนะโอ้โหมันดูบ่ได้นะผักตบชวามันเยอะ
มันก็ ถูกต้อง รกเลอะเทอะน้ำก็ดูไม่ค่อยสะอาดแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมอย่างที่เห็นเห็นไหม
เออ เออ โอ้โห
มีฝูงเป็ดหลายตัวขาวน่ารักเห็นไหม
สุดยอดสุดยอด เออมีเป็ดโอ้ยเป็นฝูงเลยอ่ะน่ารักดีน่ารัก
แป้นรู้ไหมว่าการที่อยู่ดีๆนะสถานที่กว้างใหญ่ขนาดนี้เปลี่ยนจากไม่ค่อยดีมาเป็นดีเนี่ย
เออ
มันเป็นไปได้ยังไงแป้นรู้มันเป็นไปได้อย่างไร
เออ เออบอกหู
มันมีเบื้องหลัง
เหรอ
มีคนมาจัดการ
มีคนมาจัดการ
มีคนมาทำ มีคนที่รู้จักพัฒนาเอาสิ่งที่ไม่ดีมาทำให้ดีซะ
โอ้โห
แล้วบึงโจทย์ก็สวยงามอย่างทุกวันนี้
ชอบ
และที่สำคัญ
สุดยอด
ไม่อยากจะโม้เลย คนคนนี้เป็นเพื่อนคอยเอง <laughs>
อะไรอะ เพื่อนเจ้าอีกแล้ว เพื่อนอ้ายอีกแล้วเนาะ
แม่นครับ
โอ้เจ้า
อันนี้เป็นเพื่อนจริงๆ
อ้ายสิมีเพื่อนแทบทุกจังหวัดเลย
ใช่ อยากหู้จักบอก
อยากหู้อยากหู้
อยากหู้สิตามคอยมาเด้อ
อยากหู้ว่ามันเป็นจังซี่ได้จังใดเนาะฮะ
ตามมาเด้อ เดี๋ยวแล้วนะ
เนี่ย
ต้องเพื่อความมั่นใจก่อน
เฮ้ย
ต่อยแมนบอ
เอ้าใครวะนี่
ใครอะสิ
โอ
โอ้ยเจ้าสีจำคอยบ่ได้โอ้ยสวัสดีครับ
้ยไปอยู่ไหนมา เออ เดี๋ยวเอาไปอยู่ทางไหนก็ได้มาทางนี้
แหมทักทายเพื่อนเก่า นี่มาหาโดยเฉพาะเลย
โอ้เกาะกลาง
เอ้า
พาน้องสาวคนสวยมาด้วย
สวัสดีสวัสดีค่ะพี่สวัสดีสวัสดีค่ะตกใจหมดเลย
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้า
เขาอยากเห็นหน้ามานานแล้วเพราะ
เออ
เขาบอกว่
ว่าโม้ไว้เยอะไง
เอ้าไปโม้อะไรไว้อ่ะ
าเพื่อนพี่หล่อมาก
อ่ะหล่อไหมล่ะ
เอาหล่อหล่อหล่อ
ตะกุกตะกัก
ตกใจ
เออ
ความจริงอะหล่อกว่านี้
เลยอะ
เออ
หล่อจริงๆอ๋อเหรอ
แต่ช่วงนี้โหมงานหนักไปนิดนึง แนะนำเลยครับคนนี้แหละครับคนที่ผมกล่าวถึงว่าเป็นคนที่พัฒนาอะไรหลายๆอย่างจากเลวร้ายกลายเป็นดีเลิศนะครับนี่คนนี้ก็ครับคือคุณพี่พิสิทธิ์ครับเรียกพี่ต้องให้ความยกย่อง
อ่าฮะ
คุณพี่พิสิทธิ์นามสกุลอะไรอะ
นิดนึงเพราะว่ามีความสามารถอะไรเสรีรักษ์นะ
จันทรเสรีรักษ์
โอ้โห
จันทรเสรีรักษ์ครับเอ้าก็เรียกกันแต่ต่อยต่อยต่อยชื่อเล่น
ลืมไม่เจอกันนาน อ๋อพี่ต้อยพี่ต้อย
ใช่
ชื่อต่อย
พี่ต้อย
เรียนด้วยกัน
อืม
แต่ได้ดีกว่า รวยแหงไปแล้ว
รวยไปแล้ว
<laughs> โอ้ยเฮ้าไปนั่งดิบอ
เออก็โอเคนะ
มันห่อนเนี่ย เนาะ
ตรงนี้มันห่อนเดี๋ยวเขาไปนั่ง
ห่อนนะไปต้องพูดนะ
ไปนั่งคุยกันตรงนั้นดีกว่าโอ้ไม่ได้เจอกันโดน
ไปครับ เฮ้ยรอขึ้นบอเนี่ย
เออหลังหลังมา
โอ้
ไม่พี่ไข่ไม่ใช่พี่ไข่พี่ไข่ขอก่อนขอก่อนพี่ไข่บอกว่าเพื่อนพี่ไข่ทำงานอยู่ที่
ย พูด
SCG ใช่ป่ะ
แม่
อ่า
ที่โรงงานฟีนิกซ์ใช่ไหม
แม่น
ใช่ใช่
เห็นไหมรู้
ใช่ใช่
แต่ว่าทำไมเพื่อนพี่ถึงเอ๊ะพี่ต่อย
อ่าฮะ
ทำไมพี่ต่อยถึงไม่ทำงานล่ะไปยืนอะไรตกปลาอยู่แถวนั้นแถวบึงอ่ะ
ว่าจริงๆจริงๆเนี่ยคืองานประจำเพราะว่า
ตกปลาเนี่ยเหรอ
อ่า จริงๆไม่ใช่ไปตกปลา
อะไร
โอ้
คือในรอบบริเวณโรงงานเนี่ยถ้าเป็นแหล่งน้ำสาธารณะอะไรเนี่ย
อืม อืม
ที่เมื่อก่อนมันมีข้อร้องเรียนหรือว่าอะไรที่เป็นประเด็นที่ชาวบ้านเขาสงสัยเนี่ย
ครับ
เราก็เหมือนเป็นคนเฝ้าระวัง
อื
นะ
ม
เป็นยาม
ว่า
ย่ามแมนบอ
อือหือเอาให้มันดีกว่านั้นหน่อย
ยามแน่นอน อ้าวเหรออะไรคะ
ครับ
ก็คือเจ้าที่เฝ้าระวังเกี่ยวกับคุณภาพน้ำนับย้อนไปเมื่อปี 30 ที่เข้ามาทำงานที่โรงงานนี้เนี่ย
ครับ อืม
ก็มาอยู่คล้ายๆอยู่สายกระบวนการผลิตนะก็ผลิตเยื่อกระดาษเอาไม้ยูคาเอาพวกปอต้นตากแห้งเอา
อืมอืม ครับ อืม
พวกไม้ไผ่เนี่ย
ครับ
มาผลิตเยื่อกระดาษทำได้อยู่ประมาณสัก5-6
อืม
ปี
ค่ะ
นะ
อืม
ก็มาอยู่งานทางด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งงานด้านทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องการจัดการ
อืม อืม
น้ำจาก process ออกมาน้ำจากโรงงานออกมาเราก็เอามา treat ให้มันได้คุณภาพมันดำเนินได้
เรียกว่าเต็มใจที่จะมาทำ
อยากทำด้วยใช่ไหม
ก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่าเราอยู่กับชุมชนมาพอสมควร
ครับ
นะในด้านการที่จะปรับเปลี่ยนงานเพื่อทำให้สิ่งแวดล้อมมันดีขึ้นเนี่ยเราก็
อืม
ว่าสักวัน
ยินดี
จะได้เจอ
เกษตรกรก้าวหน้าใช้คูโบต้าอยู่ดีกินดี
ทำไมเจ้านายเขาถึงไม่เอานักวิชาการเก่งๆเกี่ยวกับเรื่องน้ำมีความรู้เยอะๆมาทำทำไมเขาเอาต่อยมาทำครับ
จริงๆแล้วไม่ได้ทำคนเดียวต้องบอกว่ามีทีมงานซึ่งตอนนั้นเนี่ย
อืม
ทีมงานเราก็ไป ติดต่อกับทางด้านอาจารย์มข
ครับ
นะโดยเฉพาะภาควิชาการสิ่งแวดล้อมเนี่ยแล้วก็
อ๋อ
อืม
เกษตร
อืม
อืม
นะก็มาทำเฟสแรกทำทดลองว่าน้ำทิ้งที่บำบัดแล้ว
ครับ
ต้องย้ำนะว่าบำบัดแล้วได้มาตรฐานแล้วแต่ว่าระบายลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะไม่ได้เนี่ย
อืม อืม
เอาไปใช้ในการเกษตรพืชตัวไหนเหมาะตัวไหนเหมาะ
อืม
แต่นี้การใช้น้ำตัวนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์มากน้อยขนาดไหนเนี่ย
อืม
ครับ
มันต้องมีวิธีการจัดการ พืชตัวไหนเหมา
อืม
เหมาะกับอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอืม
กับอะไรนะเหมาะกับน้ำปริมาณขนาดไหนมี
อืม
อืม
การจัดจ่ายน้ำได้ขนาดไหน
แล้วก็พอใช้น้ำกับพืชต่างๆเหล่านี้เห็นเขาบอกว่าผลผลิตก็ดีขึ้นนะมันดีกว่าเดิมด้วยซ้ำหรือเปล่าครับ
ต้องย้ำก่อนว่าต้องมีวิธีการจัดการที่ถูกต้องที่เหมาะสม
อืม ต้องมีวิธีการ ครับ
อืม
ตัวนี้ตัวเลขพืชหลายๆตัวที่ทางเกษตรเองหรือว่าทางนักวิจัยเองก็พิสูจน์แล้วว่ามันผลผลิตดีขึ้นจริง
ดีขึ้น
อืม
ๆนะ
มีอะไรบ้างคะที่พี่ต่อยบอก4-5อย่างใช่ไหมคะ
ที่แน่ๆเลยเนี่ยข้าวเนี่ยผลผลิต
มีข้าว แล้วก็ยูคา
มากกว่าค่าเฉลี่ย
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ยูคา
ยูคา
อืม
ตอนนี้ที่เป็นพระเอกอยู่ตอนนี้เลยคืออ้อย
ครับ
อ้าวทีนี้3อย่างแล้วเมื่อกี้รู้ก็3อย่างเหลืออีก2อย่างพี่คืออะไรคะ ข้าวยูคา
อืม
อ้อย
ตอนนี้ที่เราเริ่มไปแล้วหลายรอบแล้วก็คือพวกผักสวนครัว
โอ้ผัก
อันนี้ก็ได้
อืม
สวนครัว
สบาย
อืม
ได้
มากนะแล้วก็
อืมอืม
หอมหวานอร่อย
ข้าวฟ่างหวานมันจะเป็นพืชที่จะมาทดแทนอ้อยในบางช่วงที่เขารื้อปลูกมาแล้วก็ประกอบกับทางด้านหน่วยราชการไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมภาค
อา
10ก็ดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ดีเนี่ยเขาก็มาตรวจเวลามีอะไรที่ผิดปกติเลยเราก็ต่อสายเหมือนกันว่ามีปัญหาเกี่ยวกับอะไรแล้วก็หา
ครับ ครับ อืม
สาเหตุร่วมกัน
พี่ก็อย่างที่แต่ก่อนเนี่ยแม่ได้ยินข่าวมา
อือ
ว่ามันมีปลาตายอยู่ที่ลำน้ำพองเนี่ยใช่
อือ อืม
อืม
ไหม
อือ
อืม
ด้วยสาเหตุตรงนี้หรือเปล่าคะเลยทำให้ ทาง
ทางพี่เนี่ย
ทางพี่อะที่ทำงาน
อ่า
อืม
อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อ่า
เลยต้องมาทำวิจัยอะ
จริงๆแล้วมันก็เป็นประเด็นหนึ่งในการที่เรามาทำวิจัย
อื
อืม
แล้วก็ทดลองเลี้ยงตรงนี้เหมือนกัน
ม
ครับ
นะเพราะว่า
ค่ะ
พูด10อย่างเขียน10แผ่นมันก็ไม่เท่ากับเห็นของจริงใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยมันก็ต้องดูที่มาที่ไปกันว่าไอ้สาเหตุของเรื่องเกี่ยวกับปลาตายเนี่ยมันเป็นมายังไงก็มีการพิสูจน์มันก็ชี้ไม่ชัดเห็นไม่ชัดอะไรเงี้ยเราก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านว่าเอางี้ดีไหมเราลองมาทำอะไรที่มันเห็นเป็นรูปธรรม
ครับ
มีตัวกลางเข้ามานะก็เราก็ไปขอความร่วมมือกับทางด้านอาจารย์มหาลัย
ครับ
นะบริษัทที่ปรึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อมนะหน่วยราชการแล้วก็ตัวชาวบ้านเอง การวิจัยตรงนี้เนี่ยจุดเด่นมันอยู่ตรงไหนรู้ไหม มันอยู่ตรงที่ว่าการวิจัยการวางแปลงการเลี้ยงการชั่งวัดอะไรปลาเนี่ย
ครับ
เขาจะเป็นคนวางแผนร่วมกับอาจารย์
เขาที่พี่ว่าหมายถึงพวกชาวบ้าน
ใช่
อ๋อชาวบ้านทำกับอาจารย์เนาะ
ชาวบ้านทำกับอาจารย์เลยเพราะว่างานวิจัยส่วนมากเนี่ยจะเป็นอาจารย์มาทำ
ครับ
ทำหนึ่งทำสองทำสามแต่เนี่ยดึงชาวบ้านมา
ครับ
มาแต่ว่าหลักการเลยนะก็คือต้องเป็นงานวิจัยที่มีหลักการตามทางวิชาการที่มีตัวรองรับ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาที่ไปของโครงการวิจัย ชุมชนมีส่วนร่วม
พูดอย่างเดียวมันเชื่อยาก มันต้องมีหลักฐานมันต้องเห็นด้วยตามันต้องได้ยินมันต้องได้สัมผัส
โอเค
พูดอย่างนี้จะเชื่อได้อย่างไร
ก็เอาอย่างนี้ดิ ถ้าจะให้ชัดเจนเลยนะ
ชัดเจนเลย
ลองแอบไป
ต้องแอบด้วยเหรอ
เดี๋ยวให้น้องแป้นหรือว่าไข่จะไปเองก็ได้เนี่ย ไปดูการเลี้ยงปลากระชังหรือว่าไปหาชาวบ้าน แถวแถวน้ำพองอะที่เขาเลี้ยงปลากระชังอะ
ไปพิสูจน์เลย ไป
ผู้ใหญ่ณัฐวีป่ะคะ
ใช่ครับผม
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ณัฐวีแป้นอยากรู้จังเลยว่าที่หมู่บ้านเนี่ยเขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะคะ
บ้านห้วยโจดครับ
บ้านห้วยโจดเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงอะคะพี่เห็นผู้ชาวบ้านก็บอกผู้ใหญ่อยู่ที่นี่มานานมากให้มาถามผู้ใหญ่
ตอนแรกที่มาอยู่ในแถวแถวนี้ก็ยังไม่เจริญนะฮะ
ค่ะ
ในบึงโจดเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ200กว่าไร่เนี่ยก็ เต็มไปด้วยพวกสวะพวกผักตบชวา พอดีแต่ก่อนเนี่ยก็คือมีชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเลี้ยงปลากระชังอ่ะมันได้กำไรดีพอดี ปี 48เนี่ยก็เกิดวิกฤตอีกครั้งก็เลย เรียกเกษตรกรที่เลี้ยงปลามาประชุมร่วมกันว่าเราจะหาแนวทางอะไรอันดับแรกก็แจ้งไปทางโรงงานอุตสาหกรรมก่อนให้ช่วยลงมาดูมาตรวจสภาพน้ำดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะทางโรงงานอุตสาหกรรมเขาก็ยืนยันบอกว่าปลาที่เขาเลี้ยงในกระชังที่บ่อบำบัดน้ำเสียของเขาเนี่ยมันก็ยังเจริญเติบโตได้ดีนั่นแหละก็ได้เกิด มีโครงการศึกษาวิจัยการเลี้ยงปลาในกระชังควบคู่ไปกับการปลูกพืชที่โครงการที่นำน้ำที่ใช้แล้วกลับมาใช้ประโยชน์
ผู้ใหญ่ฟังผู้ใหญ่เล่ามาตั้งนานเนาะ ก็เลยอยากรู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยค่ะคุณภาพชีวิตหรือความเป็นอยู่ของชาวบ้านกับปัจจุบันนี้เลยอ่ะ มีความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงคะผู้ใหญ่
จริงๆแล้วถ้าจะมองในภาพรวมนะตาม
อืม
จินตนาการของผมผมบอกว่า
ค่ะ
คือชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านตอนนี้ผมก็บอกว่าดีขึ้นนะ
อืม
ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะ
งานวิจัยส่วนมากเนี่ยจะเป็นอาจารย์มาทำเนี่ยดึงชาวบ้านมาแต่ว่าหลักการเลยนะต้องเป็นงานวิจัยที่มีหลักการตามทางวิชาการที่มีตัวรองเพราะนั้นก็เป็น ที่มาที่ไปของโครงการวิจัย ชุมชนมีส่วนร่วม
หลวงพ่อเหตุเหรอ ไปดูหลวงพ่อเหตุ
ก็มีวันนี้มีผู้มาอบรมที่นี่ด้วยนะ
นี่เป็นที่ที่สร้าง
มาแล้วนักสืบขนตางอน
เป็นไง
มารายงานสถานการณ์
เป็นไงบ้าง
แกบอกว่าเดี๋ยวนี้ชาวบ้านก็ดีขึ้น
ดีขึ้นจริงๆเหรอ
เลี้ยงปงเลี้ยงปลาอะไรแต่มันก็หลายสาเหตุนะอย่างที่พี่ต่อยบอกนั่นแหละแต่ก่อนมัน
ใช่ใช่
อืม
เลี้ยงแน่นๆไง
แต่โดยรวมก็โอเค
ก็อาจจะ
ก็หลายหลายหลายอย่างที่เล่าไป ช่วงเช้าเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
ก็เป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นจริงนะแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะกว่าจะมาถึงวันนี้
อืม อืม
ใช่
อย่างเรื่องปลาเราก็พูดได้เรื่องนึงแล้ว
อืม อืม
ทีนี้มันมาอีกเรื่องนึงซึ่งเป็นวิถีชีวิตจริงๆของเขาเลยการเกษตรกรรมเนี่ยโดยเฉพาะข้าวพวกอ้อยพวกมันสำปะหลังพวกอะไรเนี่ย
อืม
อืม
ที่เป็นชีวิตจริงๆของเขาเนี่ย ซึ่งเราก็พยายามที่จะทำให้เขาดูว่าน้ำของเราเนี่ยไม่มีผลกระทบกับพืชผักที่เขาทำอยู่เราก็เลยชักชวนให้เขามาทำ
อืม
อืม
นะ เอาแปลงของเขาเป็นแปลงทดลองไปเลยแล้วก็เขาจัดการแปลงยังไงเนี่ยก็ให้เขาทำไปเลยเป็นว่า
อืม
ในขณะที่เขาทำเนี่ยเราก็พยายามที่จะซึมเข้าไป นะ
อืม
อืม
มีความรู้อะไรก็พยายามที่จะสอดแทรกเข้าไปไม่ใช่ไปบอกว่าทำงั้นไม่ได้นะทำงั้นไม่ดีนะต้อง
อืม
อืม
ทำอย่างผมนะอะไรเนี่ย
ครับ
อา
เราจะไม่ใช้วิธีนั้น
ค่ะ
เราจะให้เขาทำไปก่อน
อืม อืม
ตามวิถีทางของเขาตามวิถีชีวิตของเขาตามรูปแบบที่เขาเคยทำมา
อืม อืม
แล้วเราก็พยายามซึมเข้าไป
ที่นี่เลยไกลจริงๆมันก็คือศูนย์เรียนรู้อันหนึ่งเลย
นะ
ใช่ไหมครับ
โดยตัวเองแล้วเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยเราแค่ทำเป็นแปลงสาธิตให้ชาวบ้านที่มาเยี่ยม
อืม
อืม
ชมหรือว่าผ่านไปผ่านมาได้ดูเฉยๆ
ครับ อืม
แต่ปรากฏว่าพอชุมชนเห็นเนี่ยเขา
อืม
ก็อยากเข้ามาดูพอเข้ามาดูแล้วเนี่ยเขาก็อยากเรียนรู้ว่าไอ้วิธีการที่เราทำรูปแบบในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันทำยังไง
ที่ดีจริงๆนี่คือการเผยแพร่ความรู้ด้วยอืม
ชาวบ้านก็เหมือนมีอาชีพด้วยนะพี่เนาะ
ครับ
เออ
คือ สิ่งที่อยากจะบอกเลยเนี่ยก็คือโรงงานจะอยู่ได้เนี่ยชุมชนต้องอยู่ได้
ครับ
อืม
ชุมชนอยู่ได้โรงงานก็อยู่ได้เพราะนั้นไม่ใช่ว่าเราตั้งหน้าตั้งตาแต่ผลิตเยื่อกระดาษผลิตกระดาษขายอะไรลักษณะนี้
อืม
อืม
เราต้องอยู่ร่วมกัน
อืม
เพราะฉะนั้นในลักษณะที่ออกมาทำตรงนี้เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันจับพลัดจับผลูกลายเป็นเกษตรกรแล้วทั้งที่เมื่อก่อน
ฉันเป็นคนคนเดียวนะหรือ
แม้ถ้าพูดถึงว่าใครที่อยากจะมาดู Project Green ต้องมาดูกับตานะ
ใช่ครับ
เห็นกับมือเลยอ่ะ
เห็นกับมือ
ถึงจะเชื่อ
<laughs> ทำยังไง
<laughs> จับต้องกับมือ
<laughs> อ๋อ
<laughs> ต้องจับต้องได้เลยอะถึงจะเชื่อนะคะ
ครับ อืม
แหมอย่างว่านะคะ การที่จะทำให้คนเชื่อเนี่ยเราก็ต้องมีบทพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
อืม
เหมือนอย่างกับโครงการ Project Green ของ SCG นี่แหละค่ะที่เขาทำเรื่องราวเป็นเรื่องเป็นราวมากมายเลยนะคะที่ทำให้เราเชื่อมั่นว่า
อืม
จะเป็น ประโยชน์ แล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อคุณภาพชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกโรงงานนี่แหละค่ะ
อืม
และนี่ก็เป็นความเกื้อกูลกันนะคะ
ใช่
ระหว่างคนในโรงงาน แล้วก็ชาวบ้านในละแวกนี้ที่จะเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
อืม อืม ครับ
แล้วก็เอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
อืม ถูกต้อง
ถูกไหม
โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้นะครับในยุคโลกาภิวัตน์อย่างเงี้ยบางทีมันจะปฏิเสธยากนะครับว่าชุมชนกับอุตสาหกรรมจะต้องอยู่ร่วมกันจริงๆมันต้องอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับแล้วการที่จะอยู่ร่วมกันให้ได้เนี่ยมันต้องมีการเกื้อกูลกันอย่างที่พี่เขาพูดชุมชนอยู่ได้โรงงานก็อยู่ได้โรงงานอยู่ได้ชุมชนก็อยู่ได้และนี่ก็เป็นตัวอย่างผลงานของคนคนหนึ่งที่พยายามที่จะผสานประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายให้เข้าอย่างกลมกลืนแล้วก็เนียนมากเลยนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ที่นี่ ทั้งชุมชนทั้งโรงงานอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะครับและนี่ก็คือเพื่อนผมครับ
อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข <laughs>
<laughs> พี่พิสิทธิ์ จันทรเสรีรักษ์นะครับเขาเรียกว่านักสู้คู่ชุมชนเลยนะครับแห่งอำเภอ
โอ้นักสู้คู่ชุมชนถูกเลย
น้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ
น้ำพอง
โรงงานจะอยู่ได้เนี่ยชุมชนต้องอยู่ได้ ชุมชนอยู่ได้โรงงานก็อยู่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราตั้งหน้าตั้งตาแต่ผลิตเยื่อกระดาษผลิตกระดาษเราต้องอยู่ร่วมกัน
เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าการปล่อยน้ำในนาให้แห้งเพื่อประโยชน์ใดคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 1 เพื่อให้ต้นข้าวหยั่งรากได้ลึกและนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านครับ
ช่วง ปราดเปรื่องเรื่องเกษตรกับ DTAC สนับสนุนโดย ดอกจัน 1677 ทางด่วนข้อมูลการเกษตรจากโครงการทำดีทุกวัน DTAC พี่น้องเกษตรกรที่ทำนานะคะ มักจะเจอปัญหากับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาที่สร้างความยุ่งยากใจ แล้วก็สร้างความเสียหายกับไร่นาของเรามาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ค่ะ พี่ชัยพรพรหมพันธ์เกษตรกรอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเขามีเทคนิควิธีมาแก้ปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลค่ะ
1หาพันธุ์ข้าวที่ต้านทาน และ2หว่านข้าวให้พลาวกว่าเดิมก็คือหว่านข้าวอยู่2ถังหรือ2ถังครึ่งไม่เกิน
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะใส่ปุ๋ยให้น้อย ก็คือจะไม่ใส่ปุ๋ยเยอะอ่ะเพลี้ยจะอยู่ต่อเมื่อมีน้ำถ้าไม่มีน้ำก็จะไม่มีที่ทำแบบนี้เพราะว่าเพลี้ยมันไม่มีน้ำกินมันก็อยู่ไม่ได้มันก็จะไปแต่ในกรณีที่
อยู่ไม่ได้
น้ำมันแช่อยู่เดิมแล้วมันมีปัญหาเรื่องเพี้ยเรามีวิธีแก้ปัญหาก็คือใช้น้ำมันขี้โลเนี่ย3
ค่ะ
ลิตรน้ำมันโซล่า2 ลิตรผสมกันให้เข้ากันแล้วก็ผูกปลายไม้แล้วก็เดินแล้วก็หยดไปเรื่อยๆ
หยดไปเรื่อย
น้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะวิ่งบนผิวน้ำไอ้ตัวอ่อนของเพลี้ยเนี่ยมันก็จะลงตามน้ำพอลงไปเนี่ยไปเจอน้ำมันเครื่องมันก็โดดมันก็โดนที่ผิวน้ำมันก็จะไปติดน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
มันก็จะตายแล้วก็ไอ้ตัวที่เต็มวัยที่มีปีกมันเจอน้ำมันเครื่องมันก็ขึ้นยอดเพื่อเย็นๆเนี่ยมันก็จะไปแล้ว
พี่น้องเกษตรกรขาง่ายง่ายมากเลยนะคะวิธีการแก้ปัญหาเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลค่ะสามารถสอบถามมาได้ที่พี่ชัยพรพรหมพันธ์นะคะแห่งอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะหรือว่ากดสมัครใช้บริการฟรีได้ที่ดอกจัน1677ทางด่วนข้อมูลการเกษตรเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของข้อมูลที่เราเข้าถึงได้ง่ายมากเลยนะคะ
มาถึงคำถามประจำสัปดาห์กับดอกจัน1677 สัปดาห์นี้ถามว่าน้ำมันชนิดใดสามารถกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้ 1. น้ำมันพืช 2. น้ำมันดีเซล หรือโซล่าคุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก www.rakbankeod.com ทราบคำตอบแล้วส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปน1160 รามคำแหงกรุงเทพ 10241 ผู้โชคดี 5 ท่านจะได้รับของรางวัลจากโครงการทำดีทุกวัน DTAC ครับ DTAC ร่วมมือกับทิปโก้รณรงค์วัฒนธรรมไทยนำเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกับกิจกรรมน้ำใจหน้าบ้าน
คอยสินัดเพื่อนไว้ตรงนี้
เจ้าสิมีเพื่อนอยู่ทุกที่
ทุกจังหวัด
เครือข่ายเจ้าสิเยอะ
ปกติเป็นผู้หญิงจังหวัดนี้เป็นผู้ชายครับ
เหรอเดี๋ยวนี้ชอบผู้ชาย พี่ต่อย
อ่าฮะ
ทำไมพี่ต่อยถึงไม่ทำงานแล้วไปยืนอะไรตกปลาอยู่แถวนั้นแถวบึงอะ
ว่าจริงๆจริงๆเนี่ยคืองานประจำเพราะว่า
ตกปลาเนี่ยเหรอ
ปติโถเอ้ยพี่ผู้ใหญ่ของพี่นั่นน่ะ มาดเขาสุดยอดเลยมาดเขาดีกว่าพี่ต่อยอีก
หรอ
จริงๆเขาแต่งตัวสุดยอดน่ะไม่คิดว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะ
แล้วจะมาบอกค่อยนะว่าเป็นจังไหนเนาะไปไปไป ไปเทปจะหมดแล้วไปไปไป เทปเหลือนาทีเดียวไปสิ
รู้แล้ว
ไปสิ
อะไรวะเนี่ย